แม่สาวหน่อยได้ 5,500 พี่น้องนี่ แม่สาวหน่อย 5,500 พี่น้องตัวนี้ 5,500 ได้พี่น้องนี่ แม่สาวหน่อย 5,500 แม่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะเอางัวไปเลี้ยงพี่น้องเอาสีออกกาบไรจักหน่อยพี่น้องเนาะนี่เหลือแต่ลูกมัน 5,500 พี่น้องเนาะไปตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปต่อยอดต้นโตดีเลี้ยงโตดีมันงามอยู่ได้นี่เนาะ งามหนังดี 55ซื้อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างกำไรอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับพี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเปิดราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรในบรรยากาศคึกคักพี่น้องอุ้ยคึกคักแห้งหลายพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อกันอ้าวห้อยบิวมาแล้วบ่สวัสดีครับ3ตัวล่ะโอเคอ่ะปลายางมันๆครับผม ห้อยบิวจากอาสามารถทักทายเพิ่นอ่ะมารับชมการเปิดราคางัวมื้อนี้เอาทุกสายพี่น้องคลิปนี้อ้าว ห้อยหนวด
ครับสวัสดีครับ
คือถือเสือกแล้ว
เมื่อแล้ว
โอ้เบอร์แล้วได้ขายแล้ว
ครับขายแล้วขาย 2,000
โอ้ ขายเท่าไหร่ก่อน
ขาย2,000 คนเลี้ยงแม่ม่าน
12,000 โอ้ 12,000 ป้าดเพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องห้อยหนวดเฮ้ย
12,000 ขาดทุน 200-300
ห่วย <laughs> มาว่าจังซั่นกำลังสิแสดงความดีใจนำอยู่ <laughs> โอ้ยกำลังว่าสิดีใจนำห้อยหนวดอยู่ขาดทุนเพิ่นว่าโอ้ย ยังต่อพี่น้อง
จับเป็นปุ่มหนาสิมาไทยแล้ว
ตอนนั้นบ่โอ้ มัวแต่มาหอดแต่ว่าถึงกันได้ขายดีแหละแสดงว่าได้กำไรหลายแหละเด้นี่ตัวนี้ย่อมตัวนี้ย่อม
ได้แน่อยู่ได้แน่อยู่ ตัวนี้ย่อม
โอเคอ่ะ
ได้กำไรแน่อยู่ก็ได้กินได้ยา
<coughs> โอเคครับผมมัน
ตัวเพิ่นนะพอเพิ่นสิเสีย
โอ้ย
อันบ่ตัวเพิ่นบ่เสียด้า
โอเค อ่ะอย่างต่อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ่ทันได้เปิดราคาให้เนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้อง สร้างตัวนี้สร้าง บักใหญ่เป็นสายเหนือเนาะพี่น้องเนาะย่างมา ทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามทางพี่น้อง สิมีบ่ แขนมีบ่แขนอ้าวของผู้ใดเนาะแขนพี่น้องเนาะ อันนี้สายซาโลเล่พี่น้องซาโลเล่หน่อย ห้องในหอยบ่นี่ โอ้ ซาโลเล่หน่อยเฮาเปิดจังได
อะไรครับ
เปิดจังไดครับตัวนี้
ห้อง1,100ครับ
11,000 สายซาโลเล่เนาะตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้น17,000
17,000อันนี้11ตัวเดิน17โอเคมีแต่ซาโลเล่หรือเบิดหรือมีอีกอยู่
ฮะ
เหลือ2ตัวนี่บ่ครับโอ้11กับ17สายซาโลเล่สายเหนือเด้พี่น้องเนาะนี่
ครับ
ผู้น้อยตันนี่พี่น้องเนาะ11,000ได้เพิ่นเปิดไว้ตัวนั้น17สายเนื้อสายขุนเพิ่นมาจากไส
จากอำเภอปะติวครับ
ปลาติ้วเฮาเนาะโอ้เป็นสายเนื้อเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ถ้ามีผู้สนใจทางบ้านเอาไปเขาข้อขุน
เบอร์โทร
ครับผม
มันมีอยู่แต่มันจำบ่ได้
โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้อ่ะบ่เป็นหยังครับผมขอบคุณหลายๆครับผมให้ได้ขายได้ขายจักตัวละพอมัน
บ่ทันได้ขายเขางัวมาสองตัว
โอ้ โอ้งัวมา2ตัวบ่ได้ขายแต่ว่างามของเพิ่นนี่พี่น้อง11นี่งามของเพิ่นแต่ว่าเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรงามของเพิ่นสายซาโลเล่11อันนั้น17 2ตัวพี่น้องเนาะ อ้าวให้ได้ขายด้วยครับเด้อมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ไปเบิ่งสายสวยงามทางพี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะคนมาหาซื้องัวไปเลี้ยงก็หลายเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ทางนี้เพิ่นมาจากเครื่องในเด้เป็นส่วนใหญ่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> สองตัวสายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ งานต่อพี่น้องเนาะ สายนี่เป็นสายมาจากตะการส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องในส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันผมก็บ่ทันกล้าสิรบกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ อันนี้เป็นแม่สาว ขออนุญาตลูกเปิดจังไดครับตัวนี้ 16,500 เป็นแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะ16,500 ตัวยาวอลาดน้ำไตดีดีพี่น้องเนาะตัวยาวงามดีพี่น้องเนาะ16,500เบิ่งเครื่องเพิ่นงามพี่น้องเนาะเครื่องงามตนโตดีเป็นแม่สาวหน่อยหางงามพี่น้องเนาะหางงามเลี่ยมโตดีพี่น้องเลี่ยมโตดีเป็นตาไปเขาข้อเขาฟาร์ม 16,500 เนาะลูกเนาะ 16,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ เหลือตัวเดียวบ่ลูก เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 097 923 6213ผู้ใดอยากเอางัวไปเลี้ยงพี่น้องโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นาเลี้ยงงัวตัวนี้มันงามพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมเป็นวัวสายเลี้ยงพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะนี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ทางพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังต่อรองงัวกันงัวเลี้ยงกำลัง น่าสนใจพี่น้องเนาะตัวนี้สีแดงจึ้งครึ่งนะพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวอยู่ เป็นแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะนี่เพิ่นกำลังต่อรอง
โอ้ยบาทนี้ยิ่งขึ้นมา
<laughs> เป็นงัวเลี้ยง <laughs> เพิ่นเปิดไว้จังไดก็ครับตัวนี้ โอ้พี่น้อง 15,500 แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ 15,500 แม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่น้อยเด้แม่บักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ 15,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันแม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ กำลังต่อรองกัน จับเสื้อกันละพี่น้องเนาะ อันนี้จักบาทครับนี่ 10,000 10,000ซื่อๆเด้พี่น้องตัวนี้ 10,000 ซื่อๆแม่สาวงาม แต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดแต่ว่ามันงามเนาะน้อยๆอยู่มันถึงงามพี่น้องงัว 10,000 งัว 10,000 เบิ่งพี่น้องว่าแต่ ประมาณ 5-6 เดือนเนาะเท่านั้นเด้พี่น้องงัวน้อยตัวนี้พี่น้องเนาะ 10,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนาเลี้ยงนาเอาไปต่อยอดพี่น้องตัวนี้พี่น้อง 10,000 บาทมาจากไสครับ ฮะ ราศีสไลเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับผม 080 56 1182ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่สาวน้อยงามๆ 10,000 ซื่อๆเด้อพี่น้องหมื่นถ้วนๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามของเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้เป็นตาเลี้ยงขอบคุณหลายๆหมันครับผม ทางต่อพี่น้องเนาะทางต่อเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมาเบิ่งทางพี่น้องแม่ลูกเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ทางพี่น้องเนาะเป็นแม่ลูก งามๆเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่ลูกเพิ่นกำลังต่อรองกัน นี่ลูกผู้ พุ่นน่ะ บักใหญ่พี่น้องเนาะพุ่นน่ะโครงสร้างเพิ่นคือโพดพี่น้องเนาะสูง160ได้พี่น้องเนาะพุ่นน่ะโครงสร้างเพิ่นลูกชายเพิ่นพี่น้องว่าแต่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึงนี่ล่ะ แม่ลูกเขาเปิดจังไดครับ
แม่ลูกเปิด 20,000
20,000พี่น้องเนาะนี่ลูกชายเพิ่นว่าแต่ได้อาทิตย์กว่าๆเนาะ
บ่20 มื้อละ
โอ้20มื้อล่ะพี่น้องเนาะ20มื้อแล้วพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ โอ้20,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกชายรอลูกชายงามพี่น้องเนาะพุ่นน่ะแม่โครงสร้างใหญ่ครับลูกแรกอยู่เนาะ ลูกแรกพี่น้องท้ายสูงคักเลยพี่น้อง160ได้ลูก ท้ายเพิ่นพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นลูกแรกลูกตัวผู้ลูกตัวไปลูกตัวแม่เพิ่นว่าเอาไว้หน้าต่อยอดเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
092
092
88
88
30
30
616
6616
616
616ซื่อๆได้พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงเป็นงัวสายพัฒนาบักใหญ่เลยแม่เพิ่น ตัวนี้ลูกชายเพิ่นว่าแต่ได้20มื้อเพิ่นพี่น้องดูดนมบ่ทันเป็นอยู่นี่มันดูดอยู่ทั้งหน้านี่ <laughs> ผมเว้าซื่อๆมันมาดูดอยู่ทั้งหน้าอ่ะพี่น้องนี่20,000ในเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะนมงามพร้อมแม่เพิ่นเนาะนมงามนมบ่มีอันใดเลยพี่น้องเนาะนมงามงามสีเต้าอย่างดีพูดอ่ะโครงสร้างเพิ่นสุดยอดเลยแม่เพิ่น20,000เปิดไว้ต่อรองได้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผม
อ่ะนี่ผู้มาเพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ เบิ่งงัวตัวนี้เปิดไว้ 20,000 กับ 500ได้พี่น้องงัวตัวนี้อ่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม094 327 9004ได้พี่น้องโทรมาตอนนี้ได้เลยบ่ต้องเอาเมื่อเพิ่นว่า <laughs> บ่เอาเมื่อต่อรองได้เด้อพี่น้อง 20,000 กับ 500เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ของเฮา ไล่อะไรจังไหนครับ
ผมบ่ฮู้ดอกผมบ่ออกโทรทัศน์บ่เป็น
ได้ออกแล้วได้นี่
โทรศัพท์ก็บ่มี
อันนี้ได้ออกแล้วได้นี่ <laughs> ว่าเพิ่นว่าสะดวกพี่น้องว่าเป็นหยังอ่ะงานตอนเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรช่วงท้ายแหละพี่น้องเนาะผมพาพี่พาน้องย่างมาช่วงท้ายๆอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหลายคึกคักอยู่เด้อพี่น้องเนาะอ่ะคึกคักแฮงมื้อนี้ อ่ะการซื้อการขายกันนี่คึกคักพี่น้องเนาะงัวหลายดีพี่น้องนะวัวเยอะนะพี่น้องเนาะคนซื้อก็เยอะพี่น้องเนาะคนซื้อก็หลายอ่ะ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกลูก ผู้เปิดไปจังไหนครับ
เปิดไป40,000ครับ
40,000 บาทแม่ใหญ่ครับเนาะแม่บักใหญ่เลยพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ครับ
ลูกชายงามพี่น้องลูกชายเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องปื้ยเบิ่งเหลี่ยมโตลูกชายเพิ่นต่อยอดได้สบายเลยพี่น้องแม่เพิ่นใหญ่
งัวลูกแรก
ลูกแรกอยู่พี่น้องปาดใหญ่ลูกแรกท้ายสูงประมาณ145บวกลบท้ายเพิ่นยาวแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกชายเพิ่นรอเนาะลูกชายรอพี่น้องเนาะ40,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะมาจากไสพอ
จากศิลาลาด
ศิลาราชศรีสะเกษเฮาเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรบ่
ครับผม
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อ
อ่ะบ่เป็นหยังครับอ่ะกำลังเบอร์
061
061
536
536
0565
0565เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองครับผู้ใดเอาตัวนี้ไปเป็นพระเอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนาะเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยมันงามมันรอพี่น้องเนาะแม่เพิ่นโครงสร้างดีใหญ่ไปหนาเด้อพี่น้องงัวตัวนี้เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่โครงสร้างได้เลย
เบอร์โทร งัวลูกแรกงัวลูก
ลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะต่อยอดได้สบายขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
อ่ะผู้ใดอยากได้เลี้ยงงัวอ่ะโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเนาะ มาอีกโซนหนึงเนาะพี่น้องเนาะ งัวมันหลายพี่น้องเนาะงัวหลายอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะตัวนี้ก็งามพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นพี่น้องทาง
22,500 22,500 นะ ให้15,000บ่ได้แล้ว มันเอา หกก็บ่ได้ มันเอาอะไร ว่า มันเจ๊ บ่ได้แล้วโอ้ยเบาแล้วมันบ่คือหรอก บ่ได้
22,500 22,500เพิ่นเปิดไว้แม่บักงามเด้อพี่น้องเนาะต้นโตดีๆพี่น้องเนาะ
มองพอสิเอาเงินรถ2,000
อืม
นะมองใครเลยนะ
อืม
ให้พอ1,000มันรู้พอจะขายได้ขึ้นเมื่อนี่
เพิ่นให้21ล่ะ
อันนี้บ่อยผม1,000
ให้เท่าไหร่แล้ว
ในรอด
โอ้เพิ่นให้รอดอยู่โอ้เพิ่นให้รอดอยู่ ขายบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันใหญ่พี่น้องเนาะ มันงัวงามงัวใหญ่งัวแม่สาวเพิ่นเด้พี่น้องแม่สาวบักใหญ่ตัวใหญ่ ตามไตงามงามพี่น้องแข้งขาดีเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดพี่น้อง 22,500 เพิ่นเปิดไว้พร้อมผสมพี่น้องเนาะพร้อมผสมแล้ว พร้อมผสมเวียดเพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะเวียดกำลังต่อรองอ่ะเป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ 22,500 เพิ่นเปิดไว้เด้พี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองเวียดกำลังต่อรองสิได้กันบ่มาชมพี่น้องเนาะมารับชม การต่อรองจากหอยเวียดนะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังให้รอดอยู่ <laughs> ลุกขึ้นตัวบางใหญ่เนาะ เพิ่นกำลังมักอยู่ให้เพิ่นเบิ่งคักๆจะมาเหี่ยวหลายถึงหัว <laughs> โอ้เพิ่นให้เต็มแล้วเพิ่นให้เต็มแล้ว เพิ่นกำลังให้ เพิ่นกำลังให้เต็ม
พันกว่าบาท พันหาละ
โอ้เพิ่นลดลงมา1,500แล้ว
ขายบ่ได้ ขายบ่ได้
อ่ะเบิ่งแขวฟันแท้ ฟันแท้แล้วเพิ่นว่า เพิ่นคือเบิ่งเป็นวะ
ขายบ่ได้
เพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งการต่อรองพี่น้องเนาะ เวียดไปแล้วพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง 22,500 เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม เบอร์โทร
081 ครับ
081
066
066
9826
9826พี่น้อง 22,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะป้าครับผมป้า อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวสิไปทักทายพอมีปิดคลิปทางพี่น้องเนาะไปปิดคลิปกับเพิ่น แม่สาวน้อยเฮาจักบาทนึง
12,000 ครับ
12,000 ตันเนาะตันครับพี่น้องเนาะแม่สาวน้อยตัน 12,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายมันพี่น้องปาดว่าตันเลยพี่น้องเนาะเป็นงัวสายพันธุ์หน้าเพิ่นสายเลี้ยงอายุยังหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าโตใหญ่โตตัน 12,000 เพิ่นเปิดไว้เป็นตาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอเขาฟาร์มเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
เบอร์โทรจำบ่ได้ครับ
เพิ่นจำบ่ได้มาจากไส
มาจากยังซุ่มหน่อยครับ
โอ้ย่างชุมหน่อยซื้อเจดเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้เสียดายพี่น้องเนาะราคาวัวน่าเลี้ยงอ้าวขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับเพิ่นให้ได้ขาย ย่างไปทางพี่น้องเนาะมาชิดๆไปทักทายพ่อมีทางพุ่นพี่น้องเนาะพ่อมีเพิ่นอยู่ทางพุ่นเพิ่นมาบ่บุญละมื้อนี้บ่ทันเห็นเพิ่นโอ้เห็นอยู่พี่น้องเนาะ เหลืออยู่บ่หลายดอกพี่น้องเนาะ มาทักทายเพิ่นก่อนปิดคลิป มาทางพี่น้องเนาะ พอมีเหลือโค้งอยู่2โค้งพี่น้องเนาะโค้ง วัวโค้งแม่แยกลูก สวัสดีครับ
อาจารย์โอ้ไปไหนบ้างไหนเนาะอาจารย์หนูก็เห็นหน้า
หัวตามาหอดหัวตามาหอดมาถึงเหลือ2โค้ง
ครับเหลือสองพวก
โค้งนี่เท่าไหร่
พวกละ5500ครับอาจารย์
โอ้ 15,500
1,500 ครับ
15,500
15,500
ฮะ
15,500
15,500เด้อพี่น้อง2ตัวของเพิ่นตัวนี้ใหญ่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ใหญ่พี่น้องสายเท่าเพิ่นบางใหญ่
31,000 เอาไปเลย
31,000ถ้าต่อถ้าเอาใส่กัน
ครับ
โอ้ถ้าใส่กัน31,000 2ตัวพี่น้องตัวนี้แดงตัวนี้เท่า
ครับ ครับ
2ตัวของพ่อมีเพิ่น
ตัวนี้ เฮิมอยู่อาจารย์
ฮะ
ตัวนี้เฮิมอยู่นี่ตัวนี้สุกแล้ว
ยังเฮิมโอ้ตัวนี้สุกแล้ว
ครับ ตัวนี้เฮิม
2ตัว
ครับ
โอ้แต่ว่าเฮิมนี่ใหญ่
ครับเฮิมนี่ใกล้สุกแล้วตัวนี้สุกแล้วนี่
ใหญ่ใหญ่โค้งสร้างใด ตัวนี้สุกแล้วเพิ่นว่าเอาไปต่อยอดได้สบายเลยเพิ่นว่าอ่ะเบอร์โทรห้อยมีพอมีเพิ่นกะ 08 547 573 14พ่อมีอาจสามารถผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้
ครับ
อ้าวปิดคลิปกับพ่อมีนี่เด้
ครับผม
ขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับอ่ะนี่ปิดคลิปกับงัวพอมีเพิ่นงัวโค้งเพิ่น15,500
ครับ
3ตัวอ่ะ2ตัว31,000เพิ่นว่าพี่น้องเนาะเป็นงัวโค้งงัวเอาไปต่อยอดของเพิ่นพี่น้องพุ่นทางพุ่นอ่ะนี่ อ่ะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ว่าสิปิดคลิปหัวตาเห็นแม่สังไปหาแม่สังก่อน แม่สังเบอร์ใดงัวงามมาสวัสดีครับแม่สัง
นั่นไปท้ายลูกง่วยผมเลยลูกง่วยหน่อยนั่นนะผมจะขายหาปัญหา
นี่บ่
ตัวน้อยที่มันบ่เลี้ยง
หันหน้ามานี่บ่
นั่นตัวลูกแมวผมขายเลย
โอ้ขายแม่ไปเหลือหน่อย 5,500 5,500 บ่
แม่หาปัญหาไปซื้อไปท้ายผมเนี่ย
โอ้ 5,500 แม่สาวหน่อยได้ 5,500 พี่น้องนี่ แม่สาวหน่อย 5,500 พี่น้องตัวนี้ 5,500 ได้พี่น้องนี่ แม่สาวหน่อย 5,500 แม่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะเอางัวไปเลี้ยงพี่น้องเอาสีออกกาบไรจักหน่อยพี่น้องเนาะนี่เหลือแต่ลูกมัน 5,500 พี่น้องเนาะไปตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปต่อยอดต้นโตดีเลี้ยงโตดีมันงามอยู่ได้นี่เนาะ งามหนังดี 55ซื้อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างกำไรอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
061
061
596
596
9285
9285เอาแม่สาวหน่อยไปเลี้ยง 5,500มันมานครับผมขอบคุณหลายๆข้องเพิ่นกำลังต่อรอง งัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะสายเลี้ยงของพ่อแม่สังเพิ่นพี่น้องบักใหญ่ตัวบักใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่นี่ก็ท้องแล้ว
ท้องแล้วโอ้ท้องแล้วพี่น้องเป็นงัวท้องเด้อพี่น้องเนาะนี่ ท้องแล้ว2 เดือนบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ ใหญ่ อ้าวงามท้องแล้วพร้อมเรียบร้อย อยากได้เท่าใดก่อน
24ครับผม
24โอ้ 24,000 เพิ่นอยากได้24พี่น้องเนาะตัวถัดไปเท่าใด โอ้ตัวนั้นบ่อนจาก24เอาเบอร์โทรเบอร์เดียวนี่แหละเนาะอ้าวขออนุญาตไว้เบอร์โทร
ครับ061
061
596
596
9285
9285โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดพี่น้อง24แม่ท้องแล้วเด้พี่น้องนี่
ท้อง2 เดือน
ท้อง2 เดือนแล้วพี่น้องเนาะอ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดขอบคุณหลายๆหมานครับผม
มันมาลูก
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร คลิปนี้เอาประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมันจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดเสื่อมกันสวัสดีครับ